สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้มาตรวจงานที่ ร้านกาแฟรู้จักชื่อยังครับ เงาพระจันทร์ สาเหตุที่ตั้งชื่อร้านเงาพระจันทร์เพราะว่าโน่นครับท่านผู้ชมครับ เห็นเขานั่นไหมครับ เขาอันเนี้ยมันจะมีดวงจันทร์ขึ้นมายอดเขาเลย แล้วเงามันตกทอดมาที่เนี่ย มันจะสวยงามมากเลย เราจึงตั้งชื่อว่าเงาของพระจันทร์นะครับ เดี๋ยวมาดูบ้านกันว่า ใกล้จะเสร็จแล้วนี่นะครับ ตอนนี้ช่างกระจกเขาก็กำลัง เร่งติดตั้งกระจกอยู่ ซึ่ง มันเป็นเขาเรียกว่า sky house เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย sky house เนี่ย นี่ sky house ก็เป็นห้อง กาแฟห้องกาแฟนะครับเนี่ยเข้ามาแล้ว นี่ มันเป็น อะไรเขาเรียกอะไรดาดฟ้าแต่มันเป็นใช้กระจกอะมันจะได้เห็น ระหว่างที่เรานั่งกินกาแฟกันเนี่ย มันก็จะเห็นหมดทุกอย่างเลย เห็นถึงสระน้ำนั่นด้วย เห็นโน่นสระน้ำนั่นด้วย แล้วก็ มาที่นี่เราก็จะนั่งกินกาแฟตรงนี้ระหว่างกินกาแฟเนี่ยเราจะมองเห็น เพดานหมดเลยเนี่ย เห็นเขา เห็นเขา เห็น ภูมิประเทศทั้งหมดเลย ซึ่งเราวางแผนไว้ว่า ไอ้ตรงนี้เหมาะที่สุดที่จะในการ นั่งดื่มกาแฟกันนะครับ ก็ เร็วๆเนี่ยเราก็จะ ทำการเปิดให้ คนเข้ามา ใช้บริการกันได้นะครับ รอใจเย็นอีกนิดเดียว เดี๋ยวเราจะมาเจอกันที่ ถ้ำวิมานจักรีอำเภอพระพุทธบาท เงาพระจันทร์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ